รางวัลต่อไปนะครับ ประเภท Popular Vote รางวัลเป็นของสาขานักแสดงชาย ยอดนิยมครับ เราไปดู ผู้เข้าชิงกันนะครับ ว่ามีใครบ้างเชิญครับ
ผู้เข้าชิงรางวัลสาขานักแสดงชายยอดนิยม แบรี่ณเดชน์ คุกิมิยะ พอร์ช ศรัณย์ สิริลักษณ์ ไมค์พิรัตน์นิธิไพศาลกุล เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ มากปรินสุภารัตน์ ติ๊กเจษฎาพรผลดี
โอ้โห จะตัดสินกันยังไงครับเนี่ย <laughs> เอานะมาจากประชาชนทั่วประเทศแล้วก็ต้อง เอกฉันท์แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นนะครับผมขอ เรียนเชิญนะครับผู้เชิญดอกไม้ขอเรียนเชิญคุณปูปรายาดุลเบิกครับ สวัสดีนะครับ มันชุดสวย ทุกคนเลย แล้วก็ขอ เรียนเชิญนะฮะ คุณดนัยดีโรจนวงศ์นะครับกรรมการผู้อำนวยการผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางมิสทีนนะครับเป็นผู้มอบช่อดอกไม้ด้วยนะครับ สักครู่นะฮะ แต่บอกได้เลยรางวัลนี้ถึงจะเป็นรางวัลสุดท้ายแต่ว่า ประเภทสุดท้ายแต่ก็น่าภูมิใจนะครับเพราะว่าทุกคะแนนเสียงมาจากประชาชนทั่วประเทศครับ มา ครับ จ้า รักจ้า มาเป็นกีฬาสีโรงเรียนไปเลยอ้าว <laughs> อ่ะไป ต่อไปนะครับรางวัล Komchadluek Awards ครั้งที่10ประเภท Popular Vote สาขานักแสดงชายยอดนิยมได้แก่ เขาไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆสาขานักแสดงชายยอดนิยมได้แก่คุณศรัณย์ ศิริลักษณ์ครับ คุณพอสรัน คุณพอสลัน คุณพอสลันแหมอยากจะพูดไปเรื่อยๆคุณพอสลัน คุณพอสลัน สุดยอด
สวัสดีครับ ตื่นเต้นนะฮะ ก็ขอบคุณ Komchadluek นะครับผมแล้วก็ขอบคุณช่อง7นะครับ ผมลืมหยิบรางวัลนะฮะตื่นเต้นมากครับ โอเคครับ ตื่นเต้นจริงฮะก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับขอบคุณทุกเสียงคะแนนโหวตนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณดนัยและคุณปูปรยาด้วยนะครับ รักเหมือนกันครับรักเหมือนกัน รักมากรักที่สุดรักจุงเบย เหมาะแล้วนะครับ2 รางวัลสุดท้ายครับ